Reading การอ่าน สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกรรณิกา ทองประดิษฐ์ รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์สาม สาขาการจัดการทางวัฒนธรรม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ บทความเรื่อง ความอดทนรสมันขมแต่ผลมันหวาน จากลูกชาวนาผู้ยากจนมาอยู่บนธนบัตร หนึ่งพัน เยน ความอดทนรสมันขมแต่ผลมันหวาน จากลูกชาวนาผู้ยากจนมาอยู่บนธนบัตร หนึ่งพัน เยน ถ้าเราหยิบแบงค์พันเยนขึ้นมาดู จะพบว่าบนแบงค์มีหน้าตาของชายชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งอยู่บนนั้น เขาชื่อโนงุจิ ฮิเดโยะ โนงุจิ ฮิเดโยะ โนงุจิเกิดเมื่อ เก้า พฤศจิกายน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เขาเกิดมาในครอบครัวชาวนาฐานะยากจน ที่เมืองฮินาวาชิโระ จังหวัดฟุกุชิมะ ตอนที่เขาอายุประมาณหนึ่งขวบครึ่ง ตัวของเขาเกิดอุบัติเหตุ เขาคลานพลัดตกลงไปในเตาหลุมไฟกลางบ้าน ทำให้มือซ้ายถูกไฟลวกอย่างรุนแรง จนไม่สามารถใช้การได้ พอวัยเจ็ดขวบ เขาเริ่มเข้าไปเรียนโรงเรียนประถมศึกษา เขามีผลการเรียนที่ค่อนข้างแย่ เขาไม่ชอบไปโรงเรียน เพราะโดนเพื่อนๆกลั่นแกล้งและล้อเลียนเรื่องมือซ้ายทุกวัน จนกลายเป็นปมด้อย เขาไม่มีเงินกินข้าวกลางวัน โนงูจิ จึงต้องแอบไปกินน้ำในบ่อลำธารข้างทางเพื่อประทังชีวิต จนกระทั่งเย็นวันหนึ่งเมื่อเขากลับจากโรงเรียน เขาได้เห็นแม่ของเขาที่กำลังทำนาอย่างหนัก ตัวเขารู้สึกสงสารแม่ และอยากเข้าไปช่วยแม่ทำนา แต่ทว่ามือซ้ายที่พิการของเขาไม่สามารถหยิบจับใช้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการเกษตรได้เลย มันทำให้เขาตระหนักได้ว่าการทำอาชีพเกษตรนั้นไม่เหมาะกับตัวเขาเลย หลังจากนั้นเป็นต้นมา เขาจึงกลับไปตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เพื่อหวังว่าจะมีอนาคตที่ดีได้กว่านี้ เด็กชายโนงูจิเริ่มมีผลการเรียนดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา แม้ว่ายังจะถูกเพื่อนๆกลั่นแกล้ง และล้อเลียนอยู่เป็นประจำ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างหนักของเขา จนสอบได้ที่หนึ่งของชั้น เพื่อนๆเห็นเขาเรียนเก่ง เลยเกรงใจไม่กล้าแกล้งเขาอีกเลย กลับกลายมายอมรับในความสามารถในตัวเขา และไม่กลับมาแกล้งเขาอีกเลย ทำให้เขาคิดว่า เออน่ะ ถ้าเราเรียนเก่งก็จะทำให้ไม่มีใครแกล้งเรา ผลจากความตั้งใจและพยายาม เขาก็เริ่มฉายแววความเป็นอัจฉริยะตั้งแต่ชั้นประถม เรียนรู้หนังสือได้เร็วกว่าเด็กๆทุกคนในชั้น พอเข้าเรียนชั้นสูงขึ้น ได้รับการช่วยเหลือจากคุณครูและเพื่อนๆร่วมชั้น ช่วยกันเรี่ยไรเงินเป็นค่าผ่าตัดรักษามือให้กับโนงุจิ โดยนายแพทย์วาตานาเบะที่สำเร็จการศึกษาจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งจากการผ่าตัดในครั้งนี้ ทำให้โนงูจิรู้สึกชื่นชมในอาชีพแพทย์ และตัดสินใจว่าในอนาคตจะประกอบอาชีพหมอ ในช่วงแรกโนงูจิไปขอร้องหมอวาตานาเบะให้รับเขาทำงานในโรงพยาบาลไคโย ในตำแหน่งนักการภารโรง เพื่อแลกกับการได้รับเข้าศึกษาวิชาแพทย์ไปด้วย โนงูจิตั้งใจทำงานในหน้าที่นักการภารโรงอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง และในระหว่างนั้นเขาก็ได้ศึกษาวิชาแพทย์ทั้งภาษาอังกฤษ เยอรมัน ฝรั่งเศสด้วยตัวเอง ควบคู่ไปกับการปฏิบัติงานช่วยเหลือดูแลคนป่วย ซึ่งคุณหมอวาตานาเบะได้เห็นถึงความมุ่งมั่นและจิตอาสาอุทิศตนของเด็กหนุ่มคนนี้ จึงได้แนะนำให้เขาไปโตเกียว เพื่อเตรียมสอบคัดเลือกใบประกอบวิชาชีพแพทย์ และได้รับการช่วยเหลือจากคุณหมอโมริโนสุ ซึ่งเป็นเพื่อนของคุณหมอวาตานาเบะ แล้วรับเขาเป็นนักการภารโรงที่โรงเรียนทันตแพทย์ทาคายามะ และเข้าเรียนโรงเรียนกวดวิชาแพทย์ไซเซ เพื่อเตรียมสอบใบประกอบวิชาชีพแพทย์ จนปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก เป็นปีแรกที่โนงูจิเข้าไปสอบเอาใบประกอบวิชาชีพแพทย์ที่โตเกียว และสอบผ่านได้เป็นแพทย์เพียงสี่คน ซึ่งหนึ่งในนั้นรวมเขาอยู่ด้วย จากผู้เข้าสอบทั้งหมด แปดสิบ คน หลังจากนั้นเขาก็กลับไปสอนหนังสือที่โรงเรียนทันตแพทย์ทาคายามะ ท่ามกลางความงงงวยแปลกใจของบรรดานักเรียนที่จู่ๆนักการภารโรงกลายมาเป็นอาจารย์สอนหนังสือ แต่ด้วยที่มือซ้ายเขาพิการใช้การได้ไม่ดีนัก แม้ว่าจะผ่านการผ่าตัดมาแล้วระดับหนึ่ง แต่ก็ยังใช้การไม่ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และอาจทำให้ดูขาดความน่าเชื่อถือในการวินิจฉัยโรคจากผู้ป่วย เขาจึงหันไปสนใจทางด้านงานวิจัยค้นคว้าและเส้นทางที่เป็นแสงสว่างให้กับชีวิต และยังเป็นแสงสว่างที่ส่องให้กับคนทั้งโลกด้วย ผมจะเล่าให้ฟังต่อครับ วันหนึ่ง โนงูจิถูกส่งไปทำงานที่ด่านกักกันโรค เมืองโยโกฮามา และได้ตรวจพบเชื้อกาฬโรคในเลือดของผู้ป่วยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ การตรวจพบเชื้อกาฬโรคครั้งนั้น เป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อแพร่กระจายออกไป ได้ช่วยให้คนญี่ปุ่นนับล้านคนไม่ต้องติดเชื้อกาฬโรคนี้ ทำให้ชื่อเสียงของเขาเริ่มเป็นที่รู้จักของผู้คน และหลังจากผลงานในครั้งนี้ โนงูจิจึงได้ถูกรับเลือกเป็นหนึ่งในคณะแพทย์นานาชาติ เดินทางไปประเทศจีน เพื่อยับยั้งกาฬโรคที่กำลังระบาดอย่างหนัก ผมนึกถึงภาพการแพร่ระบาดไวรัสโคโรนาในอู่ฮั่นเลยครับ เมื่อกลับมาญี่ปุ่น โนงูจิตั้งใจเอาไว้แล้วว่าเขาอยากจะใช้ความรู้ความสามารถที่มีออกไปช่วยเหลือผู้คนให้มากที่สุด เขาจึงตัดสินใจที่จะมุ่งหน้าไปทำงานวิจัยเกี่ยวกับเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆ ที่เป็นสาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บ และในปี หนึ่งพันเก้าร้อย เขาได้รับทุนไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา ที่มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย แต่เขาเป็นคนญี่ปุ่นจากครอบครัวยากจนในชนบทที่มาอยู่ต่างแดน ซึ่งอเมริกาสมัยนั้นยังไม่ค่อยยอมรับคนเอเชียสักเท่าไหร่ เขาจึงต้องอดทนต่อการดูถูกดูหมิ่น และพยายามไขว่คว้าหาโอกาสที่มีน้อยนิดไว้ให้ได้ ซึ่งโนงูจิก็อดทนจนพิสูจน์ตัวเองแล้วได้รับโอกาสที่นั่น ที่นั่นโนงูจิได้รับมอบหมายให้ศึกษาวิจัยเรื่องพิษงู และเขาสามารถวิจัยพิษงูออกมาเป็นผลสำเร็จภายในระยะเวลาเพียงหนึ่งปี หลังจากนั้นชื่อของโนงูจิก็เป็นที่ยอมรับไปทั่วสหรัฐอเมริกาและในระดับโลก โนงูจิยังคงศึกษาวิชาแพทย์อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะด้านระบาดวิทยา โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เขาประสบความสำเร็จในการเพาะเชื้อของโรคซิฟิลิสได้เป็นคนแรกของโลก จนเขากลายเป็นนายแพทย์ที่มีผลงานวิจัยและมีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก และได้ทำอะไรเพื่อวงการแพทย์ไว้หลายอย่าง ได้สร้างคุณประโยชน์ให้กับวงการแพทย์ในยุคนั้น และเขาก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศญี่ปุ่นด้วย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เขาได้เดินทางกลับประเทศญี่ปุ่นเพื่อมารับรางวัลดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยแพทย์เทโคคุ เขาและแม่ก็ยังได้รับพระราชทานรางวัลจากพระมหาจักรพรรดิของญี่ปุ่นอีกด้วย ในวัย สามสิบเก้า ปี นี้ถือได้ว่าเป็นรางวัลแห่งเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ของลูกชาวนาจนๆคนหนึ่ง ทุกคนต้องรับการกลับมาของเขาอย่างวีรบุรุษ ก่อนที่เขาจะเดินทางกลับไปที่สถาบันวิจัยของอเมริกาอีกครั้ง ดอกเตอร์โนงูจิได้สลักข้อความหนึ่งไว้บนแผ่นศิลาจารึกเป็นข้อความว่า ความอดทนมีรสขม แต่ผลของมันมีรสหวาน ตอนสมัยเด็กๆ ทุกวันที่โนงูจิไปโรงเรียน แล้วโดนเพื่อนล้อว่า ไอ้มือด้วน เขาจะกลับมาร้องไห้กับแม่เขาเสมอ และแม่ก็จะปลอบเขาว่า ให้มองไปข้างหน้าที่เป้าหมายนะ อดทนและพยายาม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด เขาเดินทางไปยังเอกวาดอร์และพบกับเชื้อโรคไข้เหลือง Yellow Fever ได้ศึกษาวิจัยและพัฒนายารักษาโรคนี้ได้สำเร็จแต่แล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด โรคไข้เหลืองก็ระบาดไปทั่วทวีปแอฟริกาอีกครั้ง และรุนแรงกว่าเดิม ยารักษาก็ใช้ไม่ได้ผล ทำให้ดอกเตอร์โนงูจิต้องเดินทางไปทวีปแอฟริกาเพื่อวิจัยให้แน่ชัดว่าเพราะเหตุใด แม้ว่าก่อนเดินทางจะมีคนคัดค้าน เพราะเป็นห่วงความปลอดภัยก็ตาม พอไปวิจัยที่นั่น ดอกเตอร์โนงูจิได้พบว่าโรคไข้เหลืองที่กำลังระบาดอยู่ที่นั่น เป็นเชื้อคนละตัวกับครั้งก่อน สงสัยมันกลายพันธุ์เหมือนโควิดเวลานี้ เขาจึงลงมือค้นคว้าวิจัยอย่างหนัก จนตัวเองได้รับเชื้อไข้เหลืองไปด้วย เศร้าเลย สุดท้ายเขาเสียชีวิตที่เมืองอักราประเทศกานาในระหว่างทำงานวิจัยที่นั่น ปัจจุบันร่างของดอกเตอร์โนงูจิฮิเดโยะถูกฝังเอาไว้อย่างสมเกียรติที่สุสานวูดลอน กรุงนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา และด้วยผลงานวิจัยการเสียสละอุทิศตนให้กับวงการแพทย์ ได้มีการสร้างสถาบันวิจัยทางการแพทย์โนงูจิอยู่ที่มหาวิทยาลัยประเทศกานา มีรูปปั้นของเขาถูกสร้างขึ้นที่ประเทศกานาด้วย เพื่อเป็นการขอบคุณความอุทิศตัวของเขา นอกจากนั้นยังมีโรงเรียนโนงูจิฮิเดโยะที่ประเทศเปรู และที่ประเทศเอกวาดอร์มีการออกแสตมป์ครบรอบ หนึ่งร้อย ปี เป็นรูปโนงูจิและปี สองพันสี่ ทางรัฐบาลญี่ปุ่นได้นำภาพของดอกเตอร์โนงูจิฮิเดโยะขึ้นมาที่บนธนบัตร หนึ่งพัน เยน เพื่อเป็นเกียรติและระลึกถึงคุณงามความดีที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศญี่ปุ่น และทำคุณประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ด้วย นอกจากนั้น ดอกเตอร์โนงูจิได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลโนเบลอีกด้วย จากเรื่องนี้ได้สอนให้เราในเรื่องของความมุ่งมั่น ความพยายาม ตั้งใจ ไม่ย่อท้อ ไม่อ่อนแอ ดั่งคำที่ดอกเตอร์โนงุจิสลักไว้ที่หินศิลาจารึกไว้ว่า ความอดทนมีรสขม แต่ผลของมันมีรสหวาน จากบทความข้างต้น การที่เรามีข้อบกพร่องทางร่างกาย อุปสรรคเหล่านี้ก็ไม่มีผลกับตัวเรา ถ้าหากเรามีความพยายาม อดทน และมุ่งมั่นตั้งใจ เราก็จะผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ ดั่งโนงูจิ